ครับสวัสดีครับ นี่ พามาแล้ววันนี้นะครับ เห็นกันแล้วเห็นกันแล้ววันนี้นะครับ140เราจะลงอ่างแล้ววันนี้ นะครับ งานนี้ครับแกรอเรานะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นกัน <laughs> นี่ครับ เรามา เล่น ครับผม แล้ว เนี่ยเปิดอ่างแล้วบาดเนี่ย นี่วันนี้ได้ วันดีครับ ได้เอามาแช่แล้วบัดเนี่ยวันนี้แค่แท็ก มาแล้วเถ้าแก่เราขับรถมาแล้ว เอา เคลื่อนพลมาแล้วครับบัดเนี่ย อาจารย์เดี่ยวไปสอบใบขับขี่ครับเหลือน้องอองกับผมครับวันนี้นะครับนี่ โกเบครับมาแล้วแขนยาวเราไข่เขียว ตอนนี้เดี๋ยวพาจับแช่อ่างก่อนนะพี่น้องอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับเตรียมตัวไปทำงานหนักนะครับ แช่เสร็จวันพรุ่งนี้เดินทางนะครับ มาแล้ว อย่างยาวอย่างใหญ่ นี่ น้องครับขับมาเองนะครับกับอ่างน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ย นี่เปิดแล้วเปิดหลังคาเปิดปิดได้พี่น้อง ได้เห็นกันแล้วบัดเนี่ย นี่มาแล้วครับ ลงอ่างแล้วลงอ่างแล้ว โอ้ มันยาวพี่น้อง รถมันยาวมันใหญ่ไปบัดเนี่ย โอ้ยเนาะ มันยาวมันใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยลำบากเลยบัดเนี่ยกล้องพ่อครับ เนี่ยครับลงแล้วครับ เดินลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับผม ลงมาลงมา แน่นวัด ต้นนะ ที่เพียวนะ ลงอ่างครับ นี่คืออ่างน้ำมันเครื่องที่น้องทำเองเนาะ ครับ เนี่ย ปั่นครับทีนี้ ยก โอ้ ถอยมานิดนึงครับพี่น้อง ไม่เห็นไม่เห็น ในมุมแล้วบาดเนี่ย นี่ ปัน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  โอ้ ดำเมี่ยงครับ ดำดำ <laughs> ฝั่งนี้ครับอันนี้ เนี่ยครับยืดอายุการใช้งานของรถพี่น้อง เนี่ยมุมนี้ กล้องไม่พอครับน้อง มันยาวเกิน <laughs> เนี่ยครับแช่แล้ว โอ้ แค่ดินจนเหนื่อยเมื่อวานนี้ครับ แต่นี้ก็แช่ทิ้งไว้บาทเนี่ย ไว้นี่แหละ เนี่ย แล้วก็ขึ้นมาตากแห้งบาทเนี่ย นี่
มีคนถามว่าขึ้นเทรลเลอร์ไม่ลื่นเหรอหลังจากลงอ่างแล้วขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูทีไง ไม่ลื่น เพราะว่า มันเดินไปกว่าจะ
ครับน้อง
นั่นมันแห้งไงแต่มีเข่า ชุบน้ำมันเครื่องทางนี้แล้วก็ตู้บนเทรลเลอร์ไปแล้วไปเข้าโค้ง
ครับ
เทรลเลอร์นั้นไม่มีพื้นไม้
อ๋อลื่น ครับ
ลง
อ๋อ นะ ขึ้นมาตลอดแล้วครับพี่น้องไม่มีลื่นครับ นี่ มันแห้งเดินไปแป๊บนึงก็แห้งแล้ว นี่แช่เสร็จแล้วครับ นี่ ป้องกันสนิมนะครับ ก่อนลุยงานน้ำเค็มเนาะนะครับก็เท่าแก่ นี่สภาพครับพี่น้อง นี่เมี่ยมอันนี้ก็คือหลังคาเปิดปิดกันฝนนะพี่น้องเนาะ ทำง่ายๆนะครับทำเองน้องแกทำเองเนาะนี่ทีนี้ก็แช่ทิ้งไว้นะครับ ยืดอายุการใช้งานของรถเนาะนะครับนี่
ยกปั๊มไปได้แล้ว
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็ประดิษฐ์เองครับทำเองเนี่ย อันนี้ทำได้ใครอยากทำก็ทำเอาเลยเนี่ย
สั่งไปจากอเมริกาเนี่ย
เดี๋ยวพี่เดียวโทรมาเมื่อเช้าอยู่ครับน้อง ไปแล้วอยู่หน้าศาลเนาะ
ฮะ
อยู่หน้าศาล ไปหน้าศาลแล้ว มาตัวนี้ก็ง่ายกว่าง่ายเหมือนกันครับน้อง
ง่ายเหมือนกัน
อาจจะมีชิ้นเดียวนะครับน้องตัวนี้
ความตั้งใจของเขาของเราคือเนี่ยทำอ่างเนี่ยน้ำมันใส่เต็มนี่เลย
ครับ ครับ
เนี่ยพอที่จุดพื้นแตก ผิดพลาดนิดหน่อย
แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะมีชิ้นเดียวนะครับน้อง <laughs> แล้วต้องซื้อเติมบ่อยไหมครับน้อง
มันทีแรกมันมากกว่านี้มันมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ฝนตกแล้วน้ำล้นลงนี่
ครับ
ตอนนั้นทำใหม่ๆน้ำมันออกไป จากบ้านด่าเละเลยในคลอง
อ๋อ อันนี้ครับ
น้ำล้น
แต่ถ้าว่าเต็มยิ่งง่ายเลยนะครับน้อง
ยิ่งความต้อง
ครับ
ใส่เต็มนี่เลยเนี่ย
อ๋อแต่ปูนแตกก่อน
ปูนแตก น้ำเค็มทำไงก็ต้องรักษาเข้าไปแบบนี้ เราน้ำเค็มเราทำน้ำเค็ม อันนี้ผุดขายไม่มีใครซื้อ
<laughs>
เสียกันไม่สบายอยู่เหมือนนะวันนี้
<laughs> อนาวัต เนี่ยชีวิตพี่อยู่แบบนี้ โอเค เรียบร้อยครับเนี่ย
กินมะพร้าวกัน
ใครจะเอาครับพี่น้องเนี่ย ชิ้นเดียวในโลก สั่งมาจากอเมริกา นี่ โอเคครับผม อันนี้ข้าวเที่ยงก่อนบานเนี่ยเดี๋ยวเจอกันพี่น้อง แล้วแหละนะครับ บ๊ายบาย